โอ้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้สาวนวลก็ได้มาหาน้องสายไหมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมาบอกข่าวดีแน่เนาะของนิดๆเล็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิเป็นหยังแน่ไปติดตามรับชมพร้อมกับสาวนวลเลยเนาะ สาวนวลก็สิไปบอกทางพ่อน้องสายไหมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง
สาวนวลเนาะ
ไหนเนาะคนงามเสือสุดงามเลยนะ
เหมือนเสือ
สบายดีล่ะสบายดี
สบายดี
โดยอ่ะ
นี่อันนี้
อิหยังเนาะ
สบายดีน้องละ
นมมาฝากน้องใช่ไหม
สบายดี
โดย
เป็นจังไรล่ะบ่ได้มาเฮิงเติบเลย
ใครแน่
ไข้แน่
<laughs> ใครแน่
บ่เจ็บบ่ไข้
บ่
เออแข็งแรงดีเนาะโอ้ยก็ไข้แน่บ่ยิ้มแย้มแจ่มใสสิก็ได้ มาตะกี้เราคือโศกคือเศร้ากระดึกกระเดี้ย
กินข้าวแล้วบ่น้องละ
เดี๋ยวเราสิเอาให้มันไปให้
ใคร
หึกินข้าวแล้ว
กินแด
กินกับหยัง
กินกับชีส
กินกับซี้น
ซื้อมากับปลาเนี่ยพุ่นน่ะ
กับปลาบ่กับปลานำ
กับปลา น้ำ
อืม
คือได้ยินข่าวว่าเจ้าได้สิได้เฮือนใหม่แล้วบ่ล่ะ
แม่
ไล่หยังเดียวน่ะ
ยังนะเอาก็เอาเสาดินมากับปูน
โอ
อื้ม ไปซื้อมาให้น้องละเด้
มาเฮิง
พอเตียงพอเตียงทอง
อืม
อืมปอเตียงทอง
กับแม่บุญ
เลยเลย
สมทบเข้ากันบ่ล่ะโอ
โดย้
ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ทางผู้ใหญ่ทาง บ่เตียงกับสาวบุญเพิ่นสมทบเข้ากันเนาะ
ใครดีน้อยามเนาะ
โอ
อื้
ยไผงามเด้เนาะบอกชื่อบอก
ม
แม่
เสียงนี่กว่า
นะจ้ะ
ไผเนาะ
สาวนวลบ่
งามบ่ล่ะ
ใส่ชุดนั้นให้กระเตกโซโซ โซนม
โชว์นมบ่ติโต
<laughs>
สาวนวลนี่ก็โชว์นมให้น้องใส่ไม้เบิ่งเนาะ
โซโซขี้แห้งเบิ่งนำ
เออ <laughs> เอ้ยน้องสายไหมนี่ก็ เรียนเรียนฮอดไสแล้วอ่านเป็นน่ะบ่
ปหนึ่ง
อ่านเป็นแล้ว
อันไปได้
เว้าให้ฟังดู
ก็ไก่ข้อไข่งองูจะจับเชื่อ
บ่
อืม
โอ้ดีใจนำแด้น้องสมัยสิได้เฮือนงามแล้วบัดนี้เนาะ
ก็ถ่ายหลายคนแท้อายคน
โอ้ย ถ่ายคนงามเว้ย
<laughs>
เตะเด้อ
ยิ้มก็งามเนาะ
แม่น
อืม
ยิ้มก็งามให้เว้าให้เวกถ่าย
สองคนนี่บ่เห็นเฮาบ่เคยมาหาเรือนเฮา
อื ม
ได้เนาะบ่เคยมาบัด
คือคน
โอ้เอื้อยเอื้อยไร่นี่บ่
คนนี้บ่
โอ้เพิ่นหั้งก็มา
เวลาหาก็มาใหม่ล่ะ เวลาหาก็มาหาน้องสายไหมคนใหม่
บ่เคยเคยเห็นหน้าเพิ่นติ
ฮ่าฮ่าสู้สองคนบ่ได้ดิ
ได้นี่ อ่ะ
สิสองคนนี่งามกว่ากันอีก
อันไผงามกว่าหมู่บัดนี้ โอ
สาวนวล
สิ
้สาวนวลนั่นว่ะ
บ่
อ่าชมว่าโอ้ยเขินเด้เนาะ
อืม ชมสาวนวลเพิ่น
คนผู้นั้นให้กระเตกเห็นแต่นมใหญ่
อ๋อตาถ่วงนมใหญ่
<laughs> โอ้ยเนาะน้องสมัยนี่ก็
โอ้ยตายแล้วบัดมาหาน้องสมัยเสียหมดเลยเนาะ
บ่ลองน้องสมัยก็ท้วงแบบนั้นคืนนี้
เขินนะสาว
ซื้อมาให้ไว้แม่นจะซื้อมาให้พวกนี้เจอของเจอตัวนี้ของของเราตัวนี้
เออ เออของสาวนวลก็มีของสาวไร่ก็มีซื้อมาให้ค่ะ
สิกินหลายเด้อเขี้ยวเจ้าสิเหี้ยนเด้อ
พูดเกิดตัวนี้ยาม
งามบ่เกิดสาวไร่นี่
งาม
คุณอยากได้บ่
เกิดขนาดแห่งกะตี
อ่ะไว้แต่บัน
ไม่บ่ได้ไปหน้าบ่มื้อนี้
ไว้ไป
บ่ได้ไป
นู่นนี่อ้าผมอยากกินนมจิได้
เด้นมก็ซื้อมาให้เลยเด้หั่นน่ะ
เจ้าสิเฮ็ดทรงจั่งใดเรือนเจ้าน่ะ จะออกแบบแล้วบ่
ถ้าสิบอกอันนี้ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นอ้วน
อืม
<laughs>
อ้วนเต๋อ
โอ้เพิ่นอ้วน อ๋อ แม่นแหล้วเพิ่นอ้วนหั้น
พูด พูดแห่งกะตีแค่นี้แห่งอ้วน
น้องสายไหมน้องสายไหมเกี่ยวข้าวแล้วบ่หึ
พอจะบอกห้าสิบอกบ่ต้องบ่ต้องเอิ้นหนุ่มเด้อบ่ให้เฮียนเอิ้นบ่บ่ให้เฮียนเอิ้นหนุ่ม
เกี่ยวแล้ว
เออ
บ่แม่นหนุ่มอันหาแข็ง
แล้วเจ้าจะเอิ้นเจ้าจะว่าจั่งใด
อืม
หือ
บ่ใส่ชีวิตหนุ่มคนก็ห่วงแน่เนาะ
โอ้
หนุ่มใหญ่ๆแข็งกระดือแข็งกระดือ
แม่นบ่
ขึ้นกระดือเด้แล้ว
บ่เว้าล่ะบ่เว้า
ตามมา
เว้าทางใหม่เนาะ อีหล่าสิ สิเฮ็ดเรือนทรงแบบใด
เฮ็ดสู
สอง้ชั้นหรือว่าวิลา
สองสั้น
สองชั้นบ่
ผู้ ผู้สาวไปหาพ่อหาหนุ่มๆนั่น
อื มโดยโดยโดย
น้องสายไหมบ่บ่เฮ็ดบ่แบบคือดังเก่านี่น้องสายไหม
นั่งเบิดได้
เด้ตังแบบ
นั่งเบิดแม่ห้าบ่เอามันเก่า
แม่น เอา
เก่าเลยติเนาะ
เอาแบบชั้นเดียวบ่
อยากได้ใหม่
ไปหาผู้สาวก่อน
อืมเดียวจังไปน้องล่ะ
ผู้สาว
สิช่วยเงินบ่
ให้ของบ่าวเตียงชื่อให้เด้
ให้ซอยๆตัวแบบทองอะนะพอช่วย
มันก็บ่ร้อนมันเป็นสีขาวเลยน่ะ
อืม
กินนี่น่ะ
หือหอมแก้มบ่
เฮ็ดหยังน่ะ
รักหอมแก้มเพิ่นบ่
โอ้
อืม
ย
เก็บหอมๆ
แก้ม
แก้ม
น่ะ
หอมๆเพิ่นทา
หอมๆ แก้มไม่หอมน่ะ
เก็บหอม
กับแป้งบ่
แก้มสาวไลบ่ เอ
อืม
อ
เจ้ามักหอมแก้มบ่
หาเลาะเบิ่งก่อนเด้อซะเด้อ
มันเด็ด
กลับ กลับก่อนเด้อ กลับป่าก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่
ฮะ
ว่า
บ่ให้เมืออีกเนาะ สบายดีน้องล่ะ
สบายดี
โดย
ไปกะปะเด้อ
กลับป่าเลยเด้อมื้อนี้เด้อ
ไปกะปะเด้อ
อย่ามาอย่ามาใกล้เฮาเด้อเฮามีเฮา
มีเฮาอีกแล้ว
มีเหาบ่
มี
อ้าวเกิดแล้วเกิด
มีเด้อ
เออ
อีก คือบ่รับบ่ไหว้เนาะเฮาเจ้าเนาะ
คันอยู่บ่เดี๋ยวนี้น้องล่ะ
เกิดเฮาอีกแล้ว
คันนั่นเด้อเนาะ
อืม
อืม
มันมีตัวไข่นั่น
ก็เลยบ่ให้มาใกล้เพิ่น
ยังอีก อ่า
มีไข่อีกแล้ว
เด้อยังมีอีกเด้อ
ชอขีนเฮานะยังมีอีกอันหนึงอ่ะพ่อเจ้าคาให้แล้วบ่น้องล่ะ
บ่ได้ค่ะ
พ่อเฮ็ดบ่เป็นบ่
เดี๋ยวบ่เป็นเด็ก
อ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะมาบัดนี้เพิ่นก็ได้เสาเรือนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เออ บริเวณบ้านเพิ่นตะกี้รกเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แปลนไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง อืม เสาเรือนเพิ่นเนาะ กับดินบล็อก ก็เริ่มสิเฮ็ดเรือนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เออ ได้พอสมควร ใช้หลังใหญ่เติบเนาะ อืม สาวนวลมามื้อนี้เพิ่นก็สิได้เฮือนได้ซานแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีนำน้องเนาะที่ว่าน้องอ่าหวังไว้อยากได้เฮือนหลังใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ได้สิได้สร้างได้เฮ็ดให้แล้วเนาะอืมโอเคแม่พี่น้องประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสาวนวลก็สิไปหาพ่อน้องสายใหม่เลยเนาะสบายดีอ้ายสบายดี
ไป
โดยอืมมามื้อนี้สิได้เฮือนหลังใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่นอยู่จักยามใด
สิเฮ็ดทางใดน่ะ
ยังบ่รู้คือกัน
อืมคือเอาเอาเสาไว้หั่นค่ะ
เอาเมียนมันมีบ่ลงมันฮะ
อืมยังบ่ฮู้บ่อนสิเฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้ปลูกทางนั้นก็ได้แต่ว่าปลูกบ่อนเฮือนเก่า
บุกอยู่พุ่นก็ได้อยู่นี่ก็ได้
โอ
จบ้
แปลว่าดินเจ้าเบิดแถวนี่เนาะ
แม่น
อืมโดยก็มีข่าวดีแน่อ้ายเพราะว่าเครื่องยังมาบ่ฮอดอีหยังก็นะจักเดือยสติงประมาณนี้แหละ
แม่นแล้ว โอ้จักสิสตินนี่บ่
แม่นเจ้าได้แล้วสิเอาไปเฮ็ดหยัง
ตัดไม้ในห้อยซอยเฮือนเฮ็ดเฮือนเด้อเทื่อซอยไม้เฟืองนี่
บ่ โอ้
เฮ็ดฟืนเฮ็ดเตาอิหยังมานี่แหละ
เจ้าเฮ็ดเตาอยู่บ่
เตาข้อยได้สองหน่วยนี่
โอ
ที่ข้อย้แบกข้อยก็ตัดเอาเมื่อยมือนี่ตัดลง
อืม
แบกมาแต่พู้นไกล
แต่ว่านี่มันดุแล้วเนาะ
มันลุแล้วให้น้องเฮ็ดน้องมุงให้ตกวางหน้าฝนแล้วมันโยดเลย
โดยโดย
เลย
คือว่าเครื่องเครื่องจักรสติงนี่ก็คือว่าเพิ่นผู้ใหญ่ทางพู้นแหละโอนมาแต่ว่ายังยังบ่ฮอดหั้นนะ
มีหยัง โดยโดย
ถ้าว่าได้แล้วก็สิไปเฮ็ดเตาเฮ็ดถ่านเนาะเออตัดฟืน
เตามีคนจ้างซอยไม้ก็ซอยข้อยก็ซอยเป็นอยู่ไม้ตัดไม้ตัดตอก้
โอ โดยแต่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแบบใดยังบ่ได้เห็นเครื่องหั้นนะอ้าย
อืม
แต่ว่ารอเพิ่นมาฮอดก่อนแล้วก็สิเอามาให้
เพิ่น ผ่าเป็นเครื่องมาเลยบ่หรือว่าเอามาซื้อเอา
แม่นแม่นซื้อซื้อมาเป็นเครื่องเลย
โอ้
มาบอกอ่าข่าวดีล่วงหน้าเนาะแต่ว่าเครื่องยังบ่มาฮอด
โอ้ขอบใจขอบใจ
<laughs>
<laughs> ถามมาก่อน
แม่น
เป็นหยังเป็นหยัง
รอประมาณอยู่สัปวันที่ยี่สิบปลายนี่นะเพิ่นว่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้แหละ
อ๋อ
รอเบิ่งก่อนว่าสิฮอดมื้อใดอ้าวงัวหิวน้ำเนาะ
งัวก็เป็นตุ้ย
งัวไผงัวอั่น
งัวพ่อเนาะ
งัวพ่อเจ้าเนาะ
อ้ายไปซื้อเลี้ยงอยู่เมืองนอกพู้น
อืมโดยก็ได้โตอยู่เนาะ
หลายโตนะเกี่ยวแล้วบ่เข้าบ้านเจ้านี่
อืม โอ้ก็ทางเกี่ยวเกี่ยวแล้วเจ้าได้ซะ
ยังบ่ทันสุกจักเข้าไปจังว่า
โอ้ยังบ่สุกเนาะ
บ่ทันกินนำหมู่ซ้ำหมู่เกี่ยวมันเบิด
อืมใช้ข้าวโดข้าวงาน
จักหากะเหลืองกำลังเหลืองสองไร่นี่ว่า
โอ้
หากะใบเหลืองใบไหลบ่มีแล้ว
ใช้ข้าวโดมันเกี่ยวง่ายไว
จักเข้าบางคนว่าเกี่ยวแต่เฮิงอยู่
ทางบ้านเขาเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ปั่นนำแล้วได้ไดได้
แล้วแหละ
แม่น
โอ
ผู้แล้วก็แล้วได้ได
้ หมู่ก็กินแล้วลางเทื่อโตยังบ่ได้กินเดะนี่เพิ่นบ่ได้กินหมู่แล้วขี้คร้านเกี่ยวเด้อ
แม่นแม่น แม่นอยู่ เพราะว่าก็ใส่ข้าวดอได้ข้าวกลางเด้ก็คือว่าแหน่เกี่ยวไว้
เขาย้านเข้าเข้าท่าชะโนเจ็ด
ของเจ้าบ่
ท่าสิบเอ็ดนั่นน่ะ
โอ
กอให้ญ่แล้วหน้าหน้าหกไร่
อืมน่าจะใส่ข้าวดอเจ้าก็
ไปปีหน้าก็เปลี่ยนใหม่
นาหาผู้ให้เนาะ
เอานำเขาก็เอานำน้องเขาเขาหว่านให้
โอ้เนี่ยสิเป็นข้าวกลางมั้ง
แม่นแม่น
มันนานสุกมันก็เป็นหมากไว้ก้มเด้อบัดนี้นะกลางเลยบ่
ตัวตัวเหลืองนี่ก็มีตัวก้มหาก็ออก้ก็มี
โอ อืม
จักเข้าแพ้เอาเขาฝนสะนะหั่นนะ
โดยโดยแม่
เราบ่ได้เฮ็ดเองเขาหว่านให้
บางทีก็เราปั่นแบบเราผสมกันเนาะเม็ดมันเนาะ
แม่นๆมันปั่นมันปนกันในบ่อนเครื่องปั่นเขาน่ะ
ตัวสุกแหน่ตัวเขียวแหน่มันก็เกี่ยวยากเด้เนาะ
ทำเลยได้
<laughs>
<coughs>
ห้ามเลยเด้อเนาะ
กวดเลยนะมัน
อืม
จอบเพิ่นบ่ได้เอาได้
จอบย้อนเอาก็คาดแหล้วเนาะ
โย่ได้งัวยังหมูยังไปกินเลยเดี๋ยวนี้ฮะ
อืมโดยโดย
กินกินตอนเป็นหมามันก็เบิดได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ว่ากินแบบบ่ยอมมาบอกอีกเฉยงัว
แล้วไม้ตอกเจ้าสิไปหาตัดไสแหละคือบ่เห็นแถวนาพู้นบ่
แถวนาแถวหยังเขาแหละบ่ไม้เขาถิ่มเขายัง
ก็บ่ได้ซื้อได้แลกเขาดอกเนาะ
ชื่อกันนะซุมื้อนี้บ่ได้บ่ซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ โอ้ต้องซื้อ
นานี่ก็อ้อมรั้วไผรั้วมันแถวบ้านนี่น่ะบ่ได้มีแต่เก่านี่
อื ม
ไม้พื้นมันหยังโอ้ยบ่ได้ซื้อดอก
โดย
คุมื้อนี้เจ้าไปเอาเว้ยเขาก็ไล่ลำละเอาแหล้ว
หยังก็ต้องซื้อต้องแลกเนาะ
แม่นถนัดเลยคุมื้อนี้
นาเจ้าแปลนเบิดแล้วบ่หรือว่าเป็นป่า
แปลนเบิดแล้วบ่มีมีไม้มีแต่ไม้ใหญ่ไม้กุงไม้หยัง
อ๋อ อืมมันก็ทำถ่านมันก็บ่อยากงามปานใดเนาะไม่กรุงเนาะ
บ่ก็งามแหละเบิดไม้นะ
ไม้บกหรือว่าไม้จิก
เมื่อยไปถามก็ได้ไม้บกมีโรงงานถ่านใกล้ๆนี่ซื้อคุมื้อ
โอ้ซื้อเป็นคิวบ่
เป็นโตนตัวหนึ่งสามแสนห้าบ่หรือสามแสนห้าสี่แสนนี่แหละ
อืม แก่มาฮอดถึงที่
ถึงที่เอามาแล้วก็ขึ้นซิง
อ้าวไปขายเสียเงินให้
อ๋อโดยๆๆ
เออเดี๋ยวโทรศัพท์ผมไปนั่งผู้ให้กันไป
เอาแล้วเลย
แล้วนั้นก็เราก็ไปแล้วไป
เอาไป
ไปเว้าเวียกอยู่ไป
<chuckles>
ไม้บักใหญ่ๆนี่เขายังผ่าเป็นนั่นเป็นเป็นเพียงๆเขาก็เอาขึ้นซิง
อืม อืมคือว่าแหละ
เขาผ่าคานี่ยาวประมาณเมตรหนึ่งเขาเอาย่อขึ้นซิงหมด
โดยๆ
เขาไปเผาถ่านได้โรงงานถ่านใกล้
อืมคือว่าแล้วก็เฮ็ดถ่านขายประจำเนาะ
เขาเฮ็ด เอามาเขาก็บดมันบดใส่กระสอบสามสิบโลเมืองไทย
อืม อืมไปส่งประเทศไทยพู้นเนาะ
เขาเฮ็ด แม่น
ก็เป็นราคาแหน่แหล้วเนาะส่งข้ามประเทศ
โอ้ย เขาไปอัดแท่งแท่งก็ดังหนึ่งข้าวสุกเนาะ
คือว่าแล้วก็ต้องเสียภาษีภาษีแหล้วเนาะเรื่องไม้เนาะ
เขาก็เสียกันนะบ่จักของเขา
โดย
ยังเฮ็ดหยัง
ถ่านฝุ่น
โอ้เว้าเรื่องไม้
เขาเผาเขาเผาเป็นถ่านดำๆเขาก็ไปเผาไหม้ได้เขาเผา
อืม
อืม
ไหม้เขาก็มาบดบดเขาก็มาตักใส่ถุงกระสอบหัวอาหารหมูนี่
อืม
แล้วเขาก็เอาไปติดซิงหยิบหยิบเข้าสอบละสามสิบโล
โดยๆ โอ้
แต่ละเดือนเขามาเอาเดือนหนึ่งสิบคันรถ เป็นพ่วงน่ะ
โอ้ รถยาวๆหั้นน่ะ
เออยาวเป็นพ่วงไปแล้วเขาเอาข้ามในหมุกนี่
โอ้
มันไปเราหยอกเรายองอีสังเขาเอาไป
เจ้าท่าไผแล้วมาแบ่งปันพี่น้องหรือว่าพ่อแม่
ลุงลุง
โอ้ เป็นดินลุงบ่
แม่นประเภทว่าดินแม่
เออให้แยก แยกปันกัน
แม่ตายนะแม่ตายแล้วก็ดินพุดของแม่เราก็ต้องได้แม่นแต่ว่า
โดยโดยแม่น
ในใจนี่อยากได้ทางนี้แหล้วเนาะ
โย่เขาสิน้อยหน้าทางเลยเนาะมันคักเว้า
แคมทางเนาะ
แม่น กินหน้าออกทางพู้น
เขาบ่อยากให้เอื้อน้อง
เพราะว่าถ้าเทื่อหน้าเทื่อในก็เปิดร้านนอกร้านค้าก็สบายเนาะ ถ้าเราไล่แคมทาง
เอาไปมาเขาสิตั้งเรือนอยู่นี่เขาว่าบ่ให้ตั้งถามว่าปันให้บ่แต่มื้อใดสิมาปัน
อืม เขาก็เอามาแหละเนาะ
เด้อเขาเอาลงนี่เอาลงนี่ถ้าบ่ได้อยู่นี่ก็ปลุกบ่ในเรือน
อืม พวมเพิ่นสิเฮ็ดให้ก็
เอื้อน้องก็บ่อยากให้เรามีนะตามเบิ่งมันก็
อืม
โดยโดยแม่น
จ้อง แต่เราบ่มีกินมันบ่เห็นเว้า
ตามน้องสาย
อ้าว โอเคเนาะอ้ายเนาะ ก็มาบอกข่าวดีล่วงหน้าเนาะ
โดยโดย
ถ้าว่าได้ของรับของมื้อใดก็สิได้มาให้ทางเจ้าเด้อ
โดยโดย คือไปเมียนพู้นแหล้ว โดยโดยโดย
โดย ไม้อ้าย ผ่าไม้ผ่าตอกคือว่าแหละเนาะ
โดยคันได้ก็ดีเสียเนาะพอตัดไม้เป็นหยังเขาเนาะมันบ่เฮ็ดหยังยังบ่ได้ไป
โดยโดยโดย โดยทั้งได้ทั้งได้ได้แน่นอน เพราะว่าของยังมาบ่ฮอด
โดยโดย
ก็เลยกลายมาแถวนี้ก็เลยว่า เอ้ย แวะบอกข่าวดีเพิ่นก่อนนะว่า <laughs> เอาโอเคเนาะอ้ายเนาะ ทางเราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ
โดยโดย โดยขอบใจขอบใจสบายดี
โดยสบายดีโดยโดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็มาบอกข่าวดี อ่า พ่อน้องสายไหมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะกำลังโอนเครื่องมา แต่ว่ายังบ่ฮอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง รอเบิ่งวันที่ยี่สิบปลายนี่แหละเนาะ สาวนวลกลายมาแถวนี้ก็เลยมาแวะ อ่า ข่าวดีบอก อ่า พ่อน้องสายไหมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็ว่าถ้าว่าได้จักสติงแล้วก็สิไปผ่าไม้ผ่าตอกแล้วก็เฮ็ดพื้นเฮ็ดรั้วนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็ดีใจนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิได้ อ่า เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่า อ่า ไปเฮ็ดอาชีพของตัวเองเนาะ สิเฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังก็เราก็ อ่า เอามาขาย อ่า เอาเงินเอาคำใช้จ่ายได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีประโยชน์ต่อครอบ อ่า ครัวเราเนาะ อ้าว โอเคพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนเนาะ อ่า ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง ขอ อ่า จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี